ไหนจ๊ะ
พัทยา
มันไม่ทำอะไรลูกไม่เป็นไร
ได้ถ่ายก็ถ่ายเยอะครับ
แป๊บเดียว
ถ่ายได้ถ่ายเลยครับไวๆหน่อย
หนักเหรอลูก ยิ้ม โอเค
ทำไมไม่กี่บาท
มันอิ่มไงลูก เล่นกับมันได้ ตัวไหนตัวไหน อ่ะชอบตัวไหนตัวไหน ตัวนู้นไหมตัวนู้นไหม บนโต๊ะ มาดิ หายมา มองกล้องด้วย
ตัวนุ่มมากเลย
น้องปริมมานี่มา
เอาตัวไหน
ตัวนี้ก็ได้โอ้ตัวเมียใช่ไหมฮัลโหล ฮัลโหลเบบี้ จับมันได้ไหม อ๋อ เมียวเมียว เมียวเมียว บอกอิ่มแล้ว <laughs> ตัวนี้ก็หลับนะ อุ้ยนุ่มมากเลย
หนูเล่นกับปลาเลย
มองกล้องเลยค่ะ
น้องปริมมองกล้อง ชอบไหมคะ
ปลาหายไปหมดแล้วไปกองอยู่ตรงนั้นก็ ก็อยู่ทะเลเหมือนกัน
ใช่ไหม แต่อันนี้เขาเรียกยายปริมหรือเปล่า ดูทรงผมอะโอ้โหเท่มากเลยอะ ไอ้ตัดรองทรงนะจะเท่กว่านี้นะ ปริมเป็นปลาตัวใหญ่ไหมลูก
นั่นไงอันนี้มันคืออะไร ไม่รู้ว่าเต่า
ถ้าโดมมันแตกขึ้นมาทำไงวะ
วิ่งอะไรตัวใครตัวมัน ไม่มาดูหรอก ดูปลา อ้าวแล้วมองลูก โอเค โบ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 
มันตัวฉลาม